สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่าย วันนี้เรามาแกงอะไรกันดีจ้า ไปติดตามกันค่ะ เขาเรียกเมนูอะไรเนาะไปติดตามกันค่ะ ไปฟังกันชัดๆนะคะว่าเมนูนี้ชื่อเมนูอะไร ตามขั้นตอนค่ะ นานๆจะได้แกงอย่างนี้นะคะ บางทีก็มีเยอะมีหลากหลาย บางทีก็มีแค่นี้ไปตามกันดูค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบมาเจอกับครัวบ้านๆอีกแล้วนะคะ ครัว แม่นม สไตล์ ไร้สไตล์นะคะ เครื่องครัวเรา เราก็มีหลากหลายเนาะที่จริงเราครัวลูกทุ่งนะคะ เราก็จะรวมไว้ตรงนี้นะคะ เราจะแกงอะไรไปดูนะคะ เราจะแกงฟักทองลูกเล็กๆนะคะ เราจะดูเราจะว่ามันจะกินได้ไหมทุกท่านขามาเลย แล้วเราก็จะแกง ตั้งหม้อทิ้งไว้เนาะเติมน้ำลงไปนะคะ เราแกงใส่หมูนะคะใส่หมูนะ หมูสันคอนะคะพอดีไปตลาดนะ เอาแค่นี้นะคะพอก่อนพักก่อนนะคะ เรามาจัดการตำพริกกับโขกอันนั้นก่อนดีกว่านะคะ ไปค่ะแม่นมไม่ได้กักอะไรนะหยิบใส่หยิบใส่นะไม่มีสูตรไม่มีอะไรนะคะ ก็กะปริมาณเอาเนาะแค่นี้นะคะ เราไม่รู้ว่า อะไรเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่แล้วเราไม่มีตรงนั้นนะคะ เราก็ใส่พริก ใส่กระเทียมนะคะ ใส่เกลือใส่กระเทียมไปนะเห็นไหมคะ กระเทียมนะกะปิลงไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะอันนั้นคือนะ เครื่องเคียงของเรานะคะ สูตรของเราไม่ ทำแบบสไตล์เราอะนะอะไรก็ได้เนาะประมาณเนี้ยเนาะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะไม่ต้องพิถีพิถันนะคะ อะไรก็ได้นะถ้าสดชื่นนะคะประมาณนี้นะ โอเคนะคะ นี่ค่ะพริก แดงลงไปค่ะ ค่ะ ตะไคร้ค่ะเรียบร้อยนะคะ แค่นี้เราก็จะโคลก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 นะคะ
ตอนนี้น้ำเรากำลังเริ่มจะเดือดแล้วค่ะ
ค่อยทำไปนะคะโขลกพริกค่ะ โขลกพริกนะคะ เราอย่ากระเด็นเข้าตาก็พอเนาะประมาณนี้ หากล้องไปหนีบใส่ โอ้ยเนาะอ่ะ ตรงนี้เด้อปะให้เห็นจัดๆเลย โขลกพอแหลกแค่นั้นเองค่ะ แกงใส่เห็ดด้วยนะคะเดี๋ยวฟักทองกับเห็ดนะ เอาสไตล์เราแล้วกันนะไม่ต้องเหมือนใครแล้วใครก็ไม่ต้องเหมือนเราสไตล์แล้วแต่เราเนาะ เราไม่จำกัดว่าต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นไม่ใช่นะนอกจากสูตรแกงฮังเลเขาก็จะมีสูตรเนาะไอ้นี่แกงบ้านๆนะสไตล์บ้านๆก็จะเป็นแบบนี้นะ แค่นี้เอง ปินะกะปิก็คือกะปิที่วิวีบรรจงส่งมาให้นะทำได้ทุกเมนูนะคะ เติมเข้าไปค่ะเพื่อความนัวค่ะ เติมค่ะนี่ล่ะอร่อยค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างลงค่ะโขลกต่อค่ะ และแล้วก็พริกก็เอาหยาบๆแค่นี้เองนะคะไปค่ะไปใส่หม้อค่ะ ใส่หม้อหม้อก็เริ่มจะเดือดแล้วนะคะเราก็เอาพริกลงไปแค่นี้เองค่ะ ลงไปละลายเนาะ ก็หอมตะไคร้นะทุกท่านค่ะมีตะไคร้เราต้องมีนะคะ โอเคนะคะโอเคค่ะ พอเขาเดือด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 แล้วเราก็มาจัดการ เราจะมีหัวหอมแดงด้วยเด้อเราใส่รอบสุดท้ายนะทุกท่านค่ะ ไม่ต้องเลยลูกตัวเองกินหมดแล้วอ่ะน้ำล้างครกตามสไตล์เราเดิมๆนะคะเอาเลยค่ะ เรียบร้อย นี่ค่ะ ต่อตั้งต่อแล้วเราก็เอาหมูลงนะคะทุกท่านค่ะเอาหมูลงนะคะ เอาหมูลงค่ะ หมูกับตะไคร้นะคะนั่นลงไปเลยค่ะ รอมันเดือดก่อนนะคะรอให้เดือดเดี๋ยวก็ใส่ผักนะคะ รอแป๊บๆนะน้ำกำลังเดือดเรากำลังจัดการเห็ดกับผักนะคะผักก็ยังไม่ได้ล้างเลยนะคะแป๊บๆนะคะ ลูกฟักทองนะคะทุกท่านค่ะใจเย็นๆค่ะ เดือดปุดๆไปก็จัดการได้ค่ะทุกท่านค่ะ มาจัดการผักต่อค่ะทุกท่านค่ะ ผักค่ะห่อไอ เห็ดกับ ฟักทองนะทุกท่านแกงรวมๆกันเนาะ ก็เหมือนไปแกงเลียงแต่เราไม่แกงเลียงคนเหนือเขาจะกินแบบง่ายๆอย่างที่เคยพูดนะ แกงง่ายๆนะคะแค่นี้เอง ไปค่ะต่อไปเราใส่หม้อกันหม้อน้ำเดือดแล้วใส่เรียบร้อยละ ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวแกงก็เดือดปุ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 ดนะ รอสักพักนะคะ ไปเก็บสมุนไพรกันเถิดนะคะเก็บสมุนไพรรอนะ ตั้งหม้อไว้ตรงนี้นะได้5 นาทีเองค่ะเก็บสมุนไพรต่อค่ะ ทำไมมันร้อนอย่างนี้ร้อนแบบ ใกล้จะสุกแล้วค่ะ ไปเก็บสมุนไพรหลังบ้านมาเด้อ ไปค่ะแค่ไหนก็แค่นั้นแหละ แกงฟักทองใส่เห็ดใส่หมูนะ เราก็จะใส่โหระพาไม่ใส่เห็ด ใครใส่ไม่ใส่ไม่ว่ากันเด้อ รสชาติเป็นยังไงก็ ไม่ต้องเอาเหมือนใครแล้วก็ไม่ใครไม่ต้องเหมือนเราหรือว่าจะลองทำก็ได้นะคะ ไม่ผิดนะสูตรไม่ผิดไม่ตายตัวนะ ไม่ให้มันดำนะจับมดเข้าไปเลยค่ะ จับมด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 นะมดเข้าไปค่ะ โอเค ลืมอะไรลุงอะลืมเสียบหม้อข้าวอีกแล้วพี่น้องตื่นมาก็มัวแต่อยู่กับพี่กับน้องเราอะ ประมาณเนี้ย โอเคนะคะ รอให้เขาสักพักเดี๋ยวเขาก็จบโอเค ค่ะแล้วก็เสร็จนะคะเราก็จะตักออกแล้วนะคะสุกแล้วค่ะแกงฟักทองค่ะ แกงฟักอ่อนกึ่งเก่ากึ่งแก่นะคะนี่ค่ะ สุกแล้วค่ะสุกแล้วสุกแล้ว ลืมเสียบหม้อข้าว อยู่ไปอยู่มาไฟดับเฉยเอาอีกแล้ว2 วันถัดๆกันมาละ2 วันติดๆเลย มันคืออะไรก็ไม่รู้พายุก็ยังไม่เข้า ปรับปรุงอะไรกันก็ไม่รู้ไม่ได้แจ้งอะไรให้เราสักอย่าง ตอนเนี้ยร้อนตับแรบอยู่ข้างนอกนะคะ ทำกับข้าวกินก็ไม่ได้เพราะว่าอากาศมันร้อนทุกท่านค่ะสรุปแล้ว ทานข้าวไม่ได้เต็มที่ค่ะเวลานี้นะ เกิดอะไรขึ้น อากาศร้อนโอ้โห ฟังนะเสียงธรรมชาติอะ ลมก็พัดมาแบบชิวๆนะมันนอก ไม่ได้เมคอะไรนะอันนี้คือสดๆร้อนๆนะคะเสียงนกค่ะ นกที่เราอยู่ใต้ต้นไม้นี่เองบ้านเราก็ติดกับทุ่งนานะ กึ่งบ้านสวนกึ่ง กระต๊อบนะคะ ติดกับทุ่งนาเลยนะ
ไม่ได้อยู่บ้านจัดสรรไม่ได้บ้านไม่ได้หรูหราหมาเห่าอะไรนะคะ เราเป็นคนสไตล์เรียบง่ายทำอะไรเราก็จะง่ายๆประมาณนี้ ไม่หวือหวาไม่ perfect ไม่อะไรสักอย่างเนี่ยอยู่แบบบ้านๆเนี่ยนะ อันนี้ลงทุนเท่าไหร่อ่ะฟัก20 บาท เห็ด20 บาท
มากินด้วยกันเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อเจ้ามีแค่นี้แหละมากินกับแม่นมเด้อมาเนอะผู้หันขามากินด้วยกันเด้อนะมีข้าวเหนียวแค่นี้นะก็พอแล้วเนาะกินแบบพอเพียงเพียงพอนะคะมาค่ะกินค่ะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะแกงบ้านๆนะคะทุกท่านขาแค่นี้เองไม่มีอะไรหวือหวานะคะ ยังไม่ได้พักเลยนะแล้วอากาศมันก็ร้อนระอุมาเยอะแยะเนี่ย เหงื่อไหลซึกๆวันนี้พายุหนักนะ ได้ไลฟ์สดไม่ได้ไลฟ์สดก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะมาค่ะเตรียมน้ำค่ะ เตรียมน้ำค่ะไปค่ะดื่มกันค่ะกินข้าวด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ มาค่ะ มาเด้อมาเด้อตั้งแต่เช้าเลย อันนี้ยอมรับตั้งแต่เช้าเลยนะคะตรงนั้นค่ะมา อันด้วยกันแค่นี้เราก็พอใจแล้วเนาะ จงภูมิใจสิ่งที่เราอยู่นะ จงมีความสุขกับสิ่งที่เราขนขวายมาได้แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ มาเด้อค่ะ ข้าวเหนียวค่ะจกข้าวเหนียวค่ะ อันนี้เส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ ไม่รู้จะทำอะไรผัดซีอิ๊วหรือเปล่ารอบบ่ายลวกไว้พอดีสุมไฟไว้เนาะ มาค่ะกินด้วยกันเด้อแค่นี้ แกงสไตล์บ้านๆจะเป็นแบบนี้ ฝนจะตก เขาเตรียมมาแล้ว อร่อยอร่อย อร่อยเบอร์ อร่อยเบอร์ ไม่ได้ใช้น้ำมันหรอกสไตล์เดิมๆนะ เพราะใครไม่ต้องถามว่าสูตรอะไร ทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำนี้อันนี้สูตรของแอดเองเด้อ ข้าวเหนียวค่ะจกข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียว ซื้อข้าวเหนียวมา1 กิโลได้5 มื้อเลยพวกท่าน วันก็ทั้งวัน แกงถ้ามันมาร้อนๆมันค่อยอร่อยนะคุณท่าน ไอ้เป็นคนอย่างนั้นเนาะไม่ชอบกินอะไรที่มัน ออกมาใหม่ๆร้อนๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยโอเคนะ รอให้มันเย็นนะรสชาติเขาจะมา โอเคค่ะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายใช่กดไลค์ใช่กดแชร์ขอขวัญและกำลังใจหน่อยนะคะ แกงฟักค่ะไม่ค่อยเหนียวเนาะ ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย พอแล้ว ร้อนเหลือเกิน ร้อนแบบใจสั่น โอ้ย เยอะเหมือนกันเอาใหม่เอาใหม่โอ้ย ลองให้เขาเดือดไปนะคะ เก็บสมุนไพรในบ้านเรานี่แหละ เนาะ ใกล้จะสุกแล้วค่ะ ไปเก็บสมุนไพรหลังบ้านมาเด้อ ทำไปค่ะ แค่ไหนก็แค่นั้น แกงฟักทองใส่เห็ดใส่หมูนะ อาจจะใส่โหระพาไม่ใส่โหระพา ใบกะเพรามันจะเข้ากันเด๊ะๆเลยพี่น้องไม่รู้ใครใส่ไม่ใส่ไม่ว่ากันเด้อ เราชอบยังไงเราก็จัดไปแบบนั้นนะ ไม่ต้องเอาเหมือนใครแล้วก็ไม่ใครไม่ต้องเหมือนเราหรือว่าจะลองทำก็ได้นะคะ ไม่ผิดนะสูตรไม่ผิดไม่ตายตัวนะ ไม่ให้มันดำนะจับมดเข้าไปเลยค่ะ จับมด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 นะมดเข้าไปค่ะ ลืมอะไรลืมปะลืมเสียงหม้อข้าวอีกแล้วพี่น้องตื่นมาก็มัวแต่อยู่กับพริกกันเนาะเราอะประมาณเนี้ย โอเคนะคะ รอให้เขาสักพักเขาก็จบโอเค โอเคค่ะ มากินด้วยกันเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อเจ้ามีแค่นี้แหละมากินกับแม่นมเด้อมาเด้อทุกท่านค่ะมากินด้วยกันเด้อนะมีข้าวเหนียวแค่นี้นะก็พอแล้วเนาะกินแบบพอเพียงเพียงพอนะคะมาค่ะกินค่ะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะแกงบ้านๆนะคะทุกท่านค่ะแค่นี้เอง ไม่มีอะไรหวือหวานะคะ ไม่ได้พักเลยนะแล้วอากาศ ร้อนระอุมาเยอะแยะ เหงื่อไหลซิกๆวันนี้พายุหนักนะ ได้ไลฟ์สดไม่ได้ไลฟ์สดก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะมาค่ะเตรียมน้ำค่ะ เตรียมน้ำค่ะไปค่ะดื่มกันค่ะกินข้าวด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ มาค่ะ มาเด้อมาเด้อตั้งแต่เช้าเลย อันนี้ยอมรับตั้งแต่เช้าเลยนะคะทุกท่านค่ะมา ทานด้วยกันแค่นี้เราก็พอใจแล้วนะ จงภูมิใจสิ่งที่เราอยู่นะ จงมีความสุขกับสิ่งที่เราขนขวายมาได้แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ มาเด้อค่ะ ข้าวเหนียวค่ะจกข้าวเหนียวค่ะ อันนี้เส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ ไม่รู้จะทำอะไรผัดซีอิ๊วหรือเปล่ารอบบ่ายลวกไว้พอดีสุมไฟไว้เนาะ มาค่ะกินด้วยกันเด้อแค่นี้ แกงสไตล์บ้านๆจะเป็นแบบนี้ ฝนจะตก เขาเตือนมาแล้ว อร่อยอร่อย อร่อยเบอร์ อร่อยเบอร์ ไม่ได้ใช้น้ำมันหรอกสไตล์เดิมๆนะ เพราะใครไม่ต้องถามว่าสูตรอะไร ทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำนี้อันนี้สูตรของแอดเองเด้อ ข้าวเหนียวค่ะจกข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียว ซื้อข้าวเหนียวมา1 กิโลได้5 มื้อแล้วทุกท่าน วันก็ทั้งวัน แกงถ้ามันมาร้อนๆมันค่อยอร่อยนะทุกท่าน ไอ้เป็นคนอย่างนั้นเนาะไม่ชอบกินอะไรที่มัน ออกมาใหม่ๆร้อนๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยโอเคนะ รอให้มันเย็นนะรสชาติเขาจะมา โอเคค่ะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายใช่กดไลค์ใช่กดแชร์ขอขวัญและกำลังใจหน่อยนะคะ แกงฟักค่ะไม่ค่อยเหนียวเนาะ ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย พอแล้ว